สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ใน map Dinosaur World Mobile กันอีกแล้ว นี่คือ EP 3 กันอีกแล้วใช่ไหมครับคุณแอนฟิลอีกแล้ว
อันนี้คือตัวใหม่ของพวกเรานะครับ
นี่คือตัวที่ชื่อว่าอะไรครับคุณแอนฟิล
มันชื่อว่าทีเล็กนะครับ
T-Rex เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์ทุกตัวที่อยู่ในหมวดหมู่ของ T-Rex นะครับ ก็จะมี 5ตัวด้วยกัน
นะครับเดี๋ยว ก็จะมา รีวิวตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเจอเจ้าไดโนเสาร์ตัวอื่นกันเลยดีกว่า ไป โอเค ไป
เฮ้ยคุณครับเราลืมรีวิวท่านั่งหรือเปล่าครับ
เออใช่ โอ้ขอโทษขอไปครับเราลืมรีวิวท่านั่งกับท่านอนแล้วก็ท่า ร้องคำรามครับ และนี่ก็คือท่า นี่คำราม hungry นะครับผม เวลาเขาหิวเขาก็จะคำรามแบบนี้ เวลาเขาเจอเพื่อนเขาก็จะคำราม
เฮ้ยนี่ผม
ครับผม นี่ยื่นคอมาอย่างนี้
ว่า นอนนะครับ
นี่คือท่านั่งเอาคนละท่ากันเลย นี่คือท่านั่ง
เอ้ย
และนั่นก็คือท่านอนนะครับ ท่านอนตายนะครับ แต่ผมหิวน้ำครับตอนนี้ผมกินน้ำก่อน แล้วผมก็หิวข้าวด้วยครับ ไม่ได้หมายถึงหิวข้าวในชีวิตจริงนะครับ หิวข้าวในเกมครับ
ใช่ครับ
ผมหิวมากเลย ผมไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานไหม
เดี๋ยวไปล่าไดโนเสาร์เดินกันครับ
ไปเราตัดภาพไปตอนที่เราเจอไดโนเสาร์กันเลยไป
เฮ้ยตอนนี้เจอไดโนเสาร์แล้วครับเดี๋ยวพวกเราจะไปล่านะครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้อันนี้คือการเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ
ว่าเราจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลุมมันกันนะครับผม แล้วเราจะลุมมันยังไงครับ
รู้ไหม
มันมี3ตัว เราจะลุมมันยังไงครับมันลงมีทุกกันนะครับค่อยๆกัดไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆกัดเรื่อยๆครับส่วนไอตัวนั้นมันวิ่งแล้ววะตอนนี้ โอ้โห นกก็มา โอ้โห ผมหัวทิ่มแล้ว คุณเอฟิว อ้าว คุณเอฟิว ยังไม่โอเค ยังอยู่โอเค
เฮ้ย
เรียบร้อย ศึกครั้งนี้ก็เป็น
โอ้ความรามคำรามเป็นชัยชนะครับ
พวกเรา
นี่
คือแชมเปี้ยนนะครับผม
ใช่ครับเป็นราชาไดโนเสาร์นะครับ
แต่เราสู้ไอ้ตัวนั้นไม่ได้นะครับ
แต่ว่าก็ เกือบตายเหมือนกันนะครับ
และนี่คือตัวอะไรครับผม นี่คือตัวอะไร
โอ้อย่าไปยุ่งครับอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
อ๋อครับผม โอเคผมจะไม่ยุ่งครับ ตอนนี้ผม ง่วงนอนครับผมง่วงนอนก่อนครับ
เดี๋ยวผมกินน้ำก่อนนะเดี๋ยวผมตาย
ตอนนี้มีนกมาจากไหนก็ไม่รู้มาแย่งอาหารผมกินนี่ผมก็กัดมันตายเลย นกตัวนั้นก็จะตายไปเรียบร้อย
โอ้ยเอิมยอมไม่ได้ครับ มีคนมาฆ่าเผ่าไว้ มีคนมาฆ่าเผ่าพันธุ์เรานะครับ ไอตัวสีม่วงนั่นนะครับ
ไอ้ตัวสีม่วงนะครับ
นั่นน่ะ
โอ้เนี่ยละเราต้องลุมมันไหม
นั่นนะครับ ลุมเลยครับ
ลุมเลยเราต้องลุมกัดมันนี่แน่นี่แน่ เอาเฮ้ย
โอ้
เอาไม่นะ ไม่
เดี๋ยวผมเป็นตัวใหม่เลยนะครับ
คุณฟิวก็จะตายไปที่เรียบร้อย วันนี้เราจะรีวิวแบบแปลกๆกันครับผมวันนี้เราจะเอาชีวิตรอดเราจะรีวิวแบบถ้าเราตายแล้วเราก็จะรีวิวตัวใหม่
ใช่ครับ อันนี้ผมตายแล้วผมต้องเอาตัวใหม่ครับ
ผมจะฆ่าไอ้คอยาว แค้นนะ <laughs> ใครจะ
ฮะคุณเอาคุณจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แล้วโอ้นี่ใครครับนี่ใครครับคุณฟิลหรือเปล่าครับอ๋อใช่ใช่ใช่
อ่ะผมมา
นี่คือตัวอะไรครับคุณฟิล
คือทีเล็กเหมือนกันครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยโตครับ เดี๋ยว
เกือบอันนี้เป็นร่างเกือบโตแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ท่าคำรามนะครับ นี่ครับแบบนี้
โอ้คำรำหนักเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าคุณฟิลรีวิวตัวนี้แล้วผมก็จะรีวิวด้วยแล้วกันนะ
ตอนนี้
นี่ก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
เดี๋ยว part ต่อไปเราจะรีวิวกีกากันนะครับผมกีกากันนะครับผม
จิ้งก่านะครับ จิ้งก่า
ใช่ครับเราจะรีวิวกิ้งก่ากัน แล้วคุณรีวิวหายไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงคุณรีวิวอยู่ตรงนู้น ผมก็กัดไอตัวเปียกรอไปก่อน
แล้วคุณอยู่ไหน
ผมกำลังมาหาคุณนันฟิลแล้ว
อ๋อนี่ไงครับ
นี่ครับทำไมหาผมเหมือนตุ๊กแกจังเลย
ก็จริงนะครับ เอ้ยคุณเหมือนจิ้งจกเลยครับจิ้งจกที่เกาะผนังบ้านนะครับ
ตายไปมา เออใช่ใช่ใช่ครับผมจะพูดจิ้งจกกันแหละผมพูดผิดครับ
เออ
อันนี้
อันนี้ครับเดี๋ยวเรามา
คือพ่อแล้วนะผม
เดี๋ยวเรามา โชว์ท่าคำรามตรงนี้นะครับเอามาอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะคำรามพร้อมกันนะครับ3 2 1โอ้โห
แล้วก็คำรามเสียง friendly พร้อมกันนะครับ
อย่างสวยงาม
นั่งพร้อมกันนะครับ
นั่งแบบสวยงาม อ้าวแล้วคุณอะไร อะไรเนี่ย นั่งแบบสวยงาม ถ้านอน นอนเอานอนทับเอื้อทะลุไปเลย ผมขอถามอะไรคุณผู้ชมหน่อยครับ อันนี้คือคำถามนะครับว่าผู้ชมชอบเกมนี้หรือเปล่าครับถ้าคุณผู้ชมชอบผมจะทำ EP ต่อๆไปนะครับ แล้วคุณผู้ชมไม่ค่อยชอบ
ใช่ครับ
ผมจะไม่ค่อยทำเยอะเท่าไหร่ผมก็จะทำอยู่ดีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้นะครับ เพราะว่า ผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเหมือนกัน
แต่บางเกมที่มันเสียตังค์อาจจะเล่นไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ เพราะผมก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากขนาดนั้นครับ
แล้ว จะหอมรุมในตัวนี้ไหมครับ
โอ้เรามารวมตัวนี้กันดีกว่า เอ้ยนี่ไงกัดเลย อุ้ยอู้ตีแรงนะไอ้นี่ตีแรงมาก โอ้ไอตัวนี้ตีแรง ตัวนี้ตีแรงมากครับ นี่ไงลงกลับมัน ค่อยๆค่อยๆจิกกัดไปเรื่อยๆครับ เอ้าไม่นะคุณฟิวตายแล้ว
โอ้คุณฟิวตายแล้วครับโอ้
ผมเรียบร้อยผมฆ่ามันได้แล้ว
โอ้
เยี่ยม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้ารุมไอตัวนี้ก็สามารถชนะได้เหมือนกัน เสียใจกับคุณฟิวด้วย คุณฟิวก็จะเกิดมาอีกรอบหนึ่งพร้อมกับตัวสุดท้ายครับผม ถ้าคุณฟิวตายแล้วผมก็จะตายด้วยครับ
กำลัง
ผมจะกลายเป็นร่างเหมือนคุณฟิวนะครับ ซึ่งเราจะมารีวิว ทีเล็กตัวสุดท้ายกัน คุณฟิวพูดอะไรหน่อยครับ ผมพูดคนเดียวเลยเนี่ย ผมเหงามากครับ
ทีเล็กตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับเอ้ยมีใหญ่กว่านี้ครับแต่ว่ามันต้องเติมครับผมชอบมันมากแต่ว่า ไม่มี Robux เลยครับ ใช่ครับ
โอ้ครับผม เดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์ให้นะ ตอนนี้คุณฟิวก็อยู่ตรงนี้ แล้วผมก็อยู่ตรงนี้แล้วเราจะรีวิวท่ากันนะครับผม ผมเป็นตัวเมียนะครับคุณฟิวเป็นตัวผู้นะครับผม
นี่ครับ
กำลังก็จะประมาณนี้ แล้วใครมาเนี่ย มารีวิวต่อดีกว่าครับ
กิน นะครับต่อเลยครับเอาตรงนี้เลยครับ นี่
ตรงนี้แล้วกันผมมาด้วย เดี๋ยวเราจะรีวิวท่าเสียง friendly กันนะครับ
เดลิเวอรี่
โคตรเท่ รีวิวท่านั่งกัน
อยู่ท่านั่งครับ
เฮ้ยมาจากไหนเด้อคอยาวมาจากไหนวะเนี่ยเอ้ยคอยาวมาจากไหนโอ้ยกัดเจ็บโอ้โหจับกัดโคตรเจ็บเลยโอ้โห ไปด้วย อ่าฮะ เรารีวิวท่ากัดเลยกัน
เฮ้ย
ผมตายนะผม
เดี๋ยวค่อยมารีวิวที่เล็กใหม่นะครับเพราะว่า ผมจะตายละ
ครับผม เดี๋ยวการรีวิวต่อไปนี้ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ คลิปน่าจะจบแล้วแต่ว่าคลิปนี้มันอาจจะสั้นเกินไป ผมก็เลยจะรีวิวเพิ่มตัวกิก้าอีกสัก นิดหน่อยนะครับผม
ใช่ครับแต่ว่าผมไม่มีกีก้านะครับ
สัก 3-4 ตัว แต่ คุณฟิลกับผมก็ไม่ค่อยมีไม่มีไอตัวนี่ครับผมต้องปลดล็อก ไอวานนี่ก่อนครับ ผมถึงจะได้ไอนี่
ครับ เมื่อ
ไอกิก้าร่างสุดท้ายผมก็จะรีวิวไอกิก้าร่างแรกก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราจะใช้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวกีก้าร่างหนึ่งกันนะครับผม นี่ครับรีวิวผมจะรีวิวกีก้าร่างหนึ่งกัน ว่ากีก้าร่างหนึ่งมันจะเป็นยังไง มันน่าจะมีคนกัดผมแน่ๆเลยแต่มันไม่น่าจะเยอะ ผมจะอยู่ห่างๆแล้วกันว่าผมจะรีวิวอย่างนี้เลย ตัวสีดำอาจจะ มองไม่ชัดผมเอาตัวสีเขียวแล้วกันนะ ผมจะนี่ ท่านี่ครับท่าตกท่าขวนท่ากัดก็จะเป็นงี้ กัดโดด ท่านี่ฮังกี้ก็จะประมาณนี้ครับ friendly ประมาณนี้นั่งก็เป็นแบบนี้นะครับนั่งก็นั่งปกติดี ส่วนท่านอนก็อย่างนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาคนอื่นกันว่าคนอื่นเขาจะกัดเราหรือเปล่า มาครับ นี่คนนี้ครับ เราสู้เขาไม่ได้แน่ๆแต่เราก็จะสู้ครับ เพราะว่าเรามารีวิวไงล่ะนี่แน่กัด เจ็บ เอ็งแป๊บนึงนะ อย่าโดนไล่อย่าโดนไล่อย่าโดนไล่ มานะ
จ้ะ
เดี๋ยวการสู้ ผมจะสู้มัน อย่า เอาเลย ผมตายอีกแล้วครับ
แล้ว
ถ้าผมตายผมจะเปลี่ยนตัวละครใหม่กลายเป็นกิก้าร่างสองแล้วน่าจะเก่งกว่าเดิมนิดนึงนะครับผม มันจะมีความเก่งมากขึ้นใช่ไหมครับคุณเอฟิว
น่าจะใช่ ได้ครับ
นี่ก็จะเป็นสีแบบนี้
มีความเก่งแล้วก็เหมือนมีความเป็นจิ้งจกมีความเป็นกระปอมมากขึ้นนะครับกระปอมก็คือกิ้งก่านะครับบอกไปตั้งหลายรอบแล้วครับ
ครับผม search Google แล้วนะครับถ้าอยากรู้ โอ้ผมโดน
ก็
นกเทพไล่แบบ ผมจำได้ว่านกนี่มันต้องเติมเอาโอ้โหนกกัดโคตรแรงเลยจะกัดพื้นนี่นะ
คุณบอกอะไรนะครับ
อะไรนะครับ
คุณบอกว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
ผมบอกว่านกนี่มันต้องเติมใช่ไหมครับเนี่ย ไอ้นก
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋อใช่จริงด้วยครับมันต้องเราโหลดดีกว่า แต่มันคล้ายๆนกนี่นะครับ สรุปมันคือตัวที่ฆ่าผมเมื่อกี้คือนกไหนวะ นกนี้หรือว่านกนี้ครับ ผมจะกัดตัวนี้กันนี่
เออก็ได้ครับ
แล้วคนในฟิวไม่มาเล่นด้วยเหรอ นี่
ตอนนี้ผมติดลอกซ่อง ตอนนี้ผมหาคุณไม่เจอแต่ว่าผมเป็นทีเร็กตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ผมจะโอ้ ยากัด ผมจะไปหาคนที่ผมพอจะกัดได้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวมารีวิว นี่กว่า นี่ท่าตี นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ถ้ากัดแบบ ลวกๆนะครับผม นี่ถ้ากระโดด นี่กระโดดสั้นๆนะ กระโดดนิดเดียวเอง
ใช่ชัวร์
เอาขาขึ้นมานิดนึง ยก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 แบบ
ยกยกยก ครับ
นี่คือท่าคำรามแบบหิวนะครับ นี่คือถ้าเจอเพื่อนนะครับ ก็จะทำแบบนี้ ท่านั่ง นี่ครับ แล้วนกมาจากไหนครับ นี่กัดทิ้งเลย แล้วก็ท่านอนครับผม ท่านอนนี่นอน นี่นอนใกล้ๆเนื้อเลย เดี๋ยวเราจะไปหา คนฆ่ากันดีกว่า ฆ่าคนดีกว่าไปฆ่าตัวนั้นดีกว่า เราจะฆ่าไหวไหมเนี่ย มันก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเอออุ้ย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 กัดแหม โอ้ตีเร็วนะตีเร็วไอ้ตีเร็วอ่ะ ไอ้นี่มันไม่ยอมอ่ะ
อืม
มันไม่ยอมตายคนเดียว
เออมันคือเทเลสโนโซซอรัสไง
ว้าว
มันคือเองกรีซอรัส
แล้วผมเป็นตัวอะไรครับผม
เองกรี ก็คุณเป็นจิกโนโตซอรัสแต่ว่าคุณเป็นน่าจะเป็นวัยเด็กนะครับ
เป็นวัย อันนี้คือวัยผม เป็นร่างสองครับ โตขึ้นมานิดหนึ่งครับ
ใช่ครับแล้วก็หน้าตาเปลี่ยนไปอย่างมากเลยครับ
โอ้นี่คือตัวเหมือนผมครับเหมือนผมมากเลย สวัสดีครับ เอ้ย ผมจะไป หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน คุณฟิวก็ทำไมคุณเงียบจัง
เมื่อกี้คุณเจอทีเล็กวิ่งมาไหมครับนี่กัด
ใครอีกแล้วเนี่ย ใครอีก ใครอีก ใครมาอีกวะเนี่ย โอ้ตาย โอ้แล้วนกมาจากไหนเนี่ย โอ้บิน โอ้
เอ้ยเอ้ยงั้นเราสามารถฆ่ากีเราสามารถฆ่าราชากีก้าได้
โอ้ดี โอ้เมื่อกี้ผมก็ตาย แต่ผมก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตัวสุดท้ายที่วันนี้เราจะมารีวิวกัน ก็คือตัวกีก้าเหมือนเดิมแหละครับ
อัลโลซอรัสครับ
แต่ว่าเป็น ร่างที่3นะครับ
มันอัลโลซอรัส
อ๋อครับผม เป็นอัลโลซอรัสครับ ผมก็เรียกอย่างนี้ เป็นอัลโลซอรัสครับผม ผมจะ นี่ก็จะเป็นตัวขาวๆแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบสายขาวครับ ไม่ใช่สายขาว เป็นตัวที่ ขาวมากเลย ยังไงก็ขาวอ่ะ ดูยังไงก็ขาว จะเป็นสีขาวตลอดเวลาเลยไง โอ้แล้วนี่คือใครโอ้คำรามหนักเลย เดี๋ยวสแกนชื่อไปหาคนฆ่าดีกว่า อ้าวแล้วเองกัดยังไง
ฮะ
เองกัดยังไงเนี่ย
เอาเองเหรอ
เออนี่เป็นตัวนี้ ขอกินเนื้อหน่อยโดนกัดเจ็บมากเลยนะ เอ้ยใครมาอีกแล้วโอ้โหสู้ไม่ได้แล้วจริงก็สู้ได้แหละแต่
โอ้บินโฉบนกเอ้ยต้นน้ำดูนกมันบินโฉบ
เอ้ยไอ้นี่ไงไอ้นกอ่ะไอ้นี่มันนกเติมหรือเปล่าเนี่ย
อย่างกวนอ่ะ โอ้ยต้นน้ำมันตายกลางอากาศเลยเมื่อกี้เรากัดมันมันบินมาหาเรามันตายกลางอากาศเลยต้นน้ำ
ขอกินเนื้อขอกินเนื้ออย่าเพิ่งกัดไอ้นี่
เฮ้ยต้นน้ำเมื่อกี้ราคาไอ้นี่เลยต้นน้ำ
เดี๋ยวผมจะไปกัดไอ้ตัวนี้มันเหมือนกบเลยครับทำไมมันกระโดดเหมือนกบเลยครับ นี่เนี่ย เขาหาตัวเล็กเกิน ตัวเล็กเกินต้องฆ่า คุณทำอะไรอยู่ครับมันตัวใหญ่กว่าคุณมากเลย ขอกินเนื้อเลยกัน
เฮ้ยแต่มันเกือบต้นน้ำ
ขออนุญาตกินเนื้อนะครับเพราะผมหิวมากเลยหิวจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะเก็บไปกัดมันอีกครั้งครับ
นี่เหรอนี่เหรอคุณ นี่ใช่ไหมคุณผมไม่จะช่วยผมจะไปกัดมันนิดนึงผมจะล่อให้ นี่กัดไปทีนึงอ้าวไม่โดนเหรอ นี่ เอ๊ะมันมาแล้วมันโอ้ my god เอ๊ะไม่กัดกันเหรอ เอ๊ะ
แล้วก็เจอเพื่อนอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวไอ้กัดอีกคนหรือเปล่า
อืม
ไอ้กัดอีกคนหรือเปล่า อันนี้คือเองหรือไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่เองนี่หว่าโอ้นึกว่าเองนี่หว่าโอ้ไม่ใช่ โอ้โหโทษครับผมจำคนผิดครับอ๋อ สวัสดีครับ ผมตายก่อนดีกว่า โอเคผมจะรีวิวแล้ว นี่คือตัวสุดท้ายนะครับผมจะรีวิวตัวนี้ครับโอเค นะ
อมวยกันมัน
ผมจะรีวิวตัวดีๆเลยครับผมนี่ครับ นี่คือการรีวิวถ้าตีครับถ้าตีก็จะเป็นแบบนี้กัดคล้ายๆกันแหละกระโดดก็สั้นๆแล้วก็ถ้าหิว เบามากถ้าเจอเพื่อน อันนี้ก็คือท่านั่งนะครับผม นี่ก็เป็นแบบนี้
หน้าตาน่ารักเนอะครับดูดิ
ฮะอะไรนะครับ
หน้าตาตัวนี้น่ารักมากเลยครับคุณดู
มันยูนิคอร์นเลยครับ มีเขาแบบนี้มันยูนิคอร์นมีไอยูนิคอร์นแบบร่างหรือร่างทอง
โอ้ตัวอะไรกระโดดมันกบเลยนะ คุณตนาครับผมเจอตัวอะไรไม่รู้กระโดดมันกบ
มันกบเหรอครับ ไม่ใช่มันหมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่คือท่านอนครับท่าสุดท้ายนี่นอนแบบนี้ นี่ครับผมพูดเยอะไปหน่อยผมเลยไอนิดนึงครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกัดคนกันดีกว่า
ใช่ นี่ต้นน้ำเจอไอ้เปียกยักษ์ต้นน้ำคุณต้นน้ำครับเจอไอ้เปียกยักษ์ครับ
ฮะ
คุณต้นน้ำ
ครับผมเดี๋ยวผมไป
ไป ครับ
เดี๋ยวผมสู้ตัวนี้แป๊บนึงผมกำลังสู้ตัวนี้อยู่
เจอ เปียกยักษ์ครับโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยครับ
ผมเจ็บ นี่แน่ผมล้มตัวนี้ได้ฮ่า
โอ้คุณต้นน้ำมาหาผมหน่อยเจอเปียกยักษ์ครับ
ครับผม เอาแล้วครับเดี๋ยวผมกินเนื้อแป๊บนึงผมเจ็บครับ
โอ้ยทำไมไอ้คอยาวมันชอบมาตีผมเนี่ยครับ
ผมจะกัดด้วย เย้ นี่แน่ตายซะ
คุณ เจอไอ้เปียกยักษ์ไหมครับนั่นนะครับ
ไอเปียกยักษ์ครับเปียกยักษ์ไอเปียกมันต้องตัวเล็กไม่ใช่เหรอครับทำไมมันยักษ์จัง
เองคุณลองดูข้างหลังนะครับ
ข้างหลังเหรอไหนครับไอ
นั่นนะครับ ตรงเกาะนะครับคุณเห็นตัวใหญ่ไหมครับนั่นแหละไอ้เปียกยักษ์
อ๋อเนี่ยครับโอ้ ผมกินเนื้อแป๊บนึงผมเจ็บ แลนหาไอฟิวเดือโอ้ยมันจบตกเลย
ผมตายแล้วครับเพราะเดินไอ้คอยาวมันตบ
อ๋อครับผม
คอยาวที่ไอ้คุณนะครับ
ผมเอ้ยนี่ฝูงใครวะเนี่ยฝูงคนนี่ที่นี่คนเยอะครับที่นี่คนเยอะที่นี่มีคนเยอะฮ่าผมจะฆ่าหมดฮ่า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 
คุณจนาครับคุณเห็นไอ้เปียกยักษ์ไหมครับนั่นน่ะ
นะครับนายผมหาไม่เจอครับผมไล่ฆ่าตรงนี้ก่อนครับ
คอยาวที่มีขนนะครับ
ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะไปไม่ได้ไกล ผมจะล่าผมจะฆ่ามันได้ผมจะฆ่ามันจนกว่ามันจะตาย
โอ้
นั่นไงเรียบร้อยมันโดนนกตายแล้วมานกมาไอ้นกนี่ไงตายแล้ว มาโฉบมาดิโฉบมาดิโฉบมาโฉบมาโฉบมาโอเค ไม่โฉบมา ผมจะไปฆ่าตัวนี้ครับ นี่ไงกัดเรียบร้อยนี่กัดไอ้นกนี่ด้วยนกนี่มันน่ารำคาญมาก กินเนื้อครับกินเนื้อ ใครใครบังอาจกัดนะฮะใครกัดฮะใครกัด ฮะรู้บ้างว่าเล่นกับใครอยู่ฮะนี่แน่ตายจ้ะ มากัด ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งลืมชื่อแล้ว
ตาโลซอรัส
มากัดแหม กล้ามากัดกับอารูโซลัสเหรอ แหม
อาโลซอรัสบ้านยังดิ
ไอเปียนั่นรอดไม่ได้นะ อย่าให้เจออีกนะกัดตายนะ
อย่าให้เจออีกนะเดี๋ยวกัดให้กระเด็นเลย
กัดตาย กัดให้ฟิวเลย มาตายแน่นอนตายดิเอากัดไม่โดนนี่ไอ้โดนนกโฉบโดนนกโฉบอีกแล้ว ผมโดนนกโฉบอีกแล้วทำไรครับกินเนื้อครับกินเนื้อครับ เพิ่มหลอดอาหารนะครับไม่ใช่หลอดอาหารหลอดเลือดครับแล้วก็หลอดอาหารด้วยครับ stamina ผมน้อยมากเลยผมต้องพัก stamina แป๊บนึงนะครับ ต้องมีการพัก stamina นะ การพัก stamina ผม
ตอนนี้เจอคอยาวที่อยู่กลางทะเลนะครับ
ฮะอะไรนะครับ
คอยาวอยู่กลางทะเล
ไหนครับกลางทะเลไหนครับ
คุณไม่เห็นหรอกครับ
อ๋อมันไกลใช่ไหมครับ
ใช่ไกลโคตรเลยครับ
ผมนอนพัก stamina แป๊บนึงครับ ตอนนี้ stamina ผมเต็มแล้ว ผมจะพร้อมเลยแล้วครับ วิ่งไปหาไอ้เต่าแล้วนะครับไม่ไอ้เต่าแล้วมัน โหด มาดิมากัดไอ้เจ้านี่เลยนี่แน่เอ้ยผมกัดผิดอ่ะไม่ใช่กัดตัวนี้กัดไอ้ตัวเปียกนี่ไม่ใช่กัดตัวใหญ่ ไม่ใช่กัดตัวใหญ่
เอ่ม
อย่านี่ดูเลือดก่อน เอ๊ะ
วู้
นี่
ตอนนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ
นี่กัดเอ้ยค่อยๆตอดค่อยๆตอดมาค่อยๆตอดเรื่อยๆค่อยๆตอดเอ้ย stamina หมดแล้วได้ด้วย stamina หมด มาดิ นี่ไงช่วย จะตัด สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วก็กด
เดี๋ยวนะ
Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เอ้ยเดี๋ยว เอาฟังก่อน
ไม่มีแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย
ลาไปก่อน